เอ้ยตกใจ มี line up ด้วย
ระวังก็บนนะ
เอ้า ปาไม่ขึ้น
โอ้ แล้วปีเต็มเลย
แชมเบอร์เจ็บแล้วครับแชมเบอร์เหลือ3
ไม่ไหวไม่ไหว
Knocking them. One enemy remaining.
เฮ้ยสวย
ได้ไง
สวยเฉย
โอ้ดวงดีเฉย
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วข้างหน้าข้างหน้า
แฟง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 
อุ้ย
เฮ้ย
นาย
เฮ้ย
หันกลับไปแล้วมันยิงเดียวพอดีเลย
โชว์ฟิปเหรอพี่เมื่อกี้
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ยคนงง
เฮ้ย
มาพี่มา
ครับผมครับครับ
mid B อะ mid B
เต็มเลยสวยพี่สวยพี่อีกตัวหนึ่งป่ะพี่ฟุกเลือดเด้งได้ไงคิดไปเอง
เอาแล้วใครมาวออย่างนี้เนี่ย
เสกไงมันมาชุบกูระวังนะข้างหน้านั่นไง
เฮ้ย
มาแล้ว
ไปยาวเลย ไปได้นั่นน่ะไปได้น่ะไปดิไประวังในไซส์สวย
เฮ้ยความหิวความหิวความกำเจ้าความหิวความกำเจ้า
มันเล็งรอมันเล็งรอ
ความหิวความงำเจ้า
โอ้เหลือหนึ่ง
สวย
ขวาตัวหนึ่งพี่ซ้ายตัวหนึ่งสวยซ้ายพี่ไหนท้ายพี่โอ้
น่ากลัวพี่สวัสดิ์น่ากลัวมากอ่ะ
จริงพี่พี่ไม่สวรรค์โคตรน่ากลัว
เกือบไปโดนละ
เข้าเอกับพี่ฟูต้องเข้า
ได้เดี๋ยววางลงเลยไปวางตรงนี้ตรงนี้
โอ้ เฮ้ยพี่ฟุกดู มึงวางขึ้นไปข้างบนได้นะเพื่อน ไอ้สัส
ไม่รู้เทปะน่ะมันได้มาสักพักนึงแล้ว
มาอยู่มาอยู่
เดี๋ยวพี่รอกลางแล้วกัน จะได้โยก
มันไม่มาก็เพราะว่ามันติดไอ้นี่ไง
เฮ้ยมาแล้ว โอ้ยเกือบแตกที่
พี่ นั่นแหละขึ้นมาละยิง
โอ้ย
ไอ้ที่พี่โดนไง
กูจะไม่เล่นแล้วปืนนี้ พี่ฟุกเหลืออยู่คนเดียว ต้องบูทไปแล้ว
ไม่ได้
หยอกไม่บูท
โอ้เหลือแค่นี้ <laughs> เหลือแค่นี้ขอตายดีกว่าเนี่ยไม่ ต้องแรมออกกันเพียบเลย
มันมีปืน Ghost Chamber มี Ghost แต่เป็นปืนหลัก สวยผม เฮ้ยเหมือนนิ่งแล้ว
ห้องน้ำ <laughs> สวย
เดิน มีตัวตรงเกาะพี่มีตัว
โอ้ยเจ๊กระสุนหมด <laughs> โอเคสวย
แม็ก ที่ปอเฉยเลยกู
โอ้เสกไม่ช่วยกูเลยกูยิงโลแล้วน่ะ เหี้ยจนต้องให้พี่ฟุกกูมาเก็บไอ้เหี้ย โคตรห่วยไอ้ควาย ซ้ำศพดิเหี้ยทำศพไอ้เหี้ยเสกไอ้สัตว์ เออไอ้เหี้ยเนี่ย โอ้ เอากินระเบิดตี้
เคลียร์ครับเคลียร์ เฮ้ย
อุ้ยใครแย่งอ่ะ
พี่ฟุก
ทำอะไร <laughs>
มันเดินถอยหลังมาโดนระเบิดพี่ ไอ้เหี้ย กะว่าจะยิงสักหน่อยไงพอมันถอยหลังโดนระเบิดพี่ก็พี่เลยแบบไม่ยิงละ ดูมันตายเลย
เลิกเล่นไปแล้ว Valorant Valorant
ช่วยไม่ทัน
The wingman doing his thing.
ดับ
Sorry. Flank, flank, flank.
โอ้ยมันดูอีก
ไล่เลยพี่ไล่เลยไล่เลยไล่เลย
Nice KO. You should knife them.
พี่ฟุกวอลปิดได้นะทางเนี้ย
โอ้โหสองตัวไอ้เวน
เฮ้ย
ซีที
ข้างใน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 
โอเค
ก็ลองฝั่งเลยพี่สองฝั่งเลยทั้งซีทีมันกับฝั่งนั้นเลยระวังหลังระวังข้างหน้าก่อนข้างหลังข้างหลังข้างหลังสุดท้ายข้างในข้างใน
มันเข้าไม่ได้
เมื่อกี้เลยน่าอยู่เอเอ้ยน่าอยู่บีเป็นหรอวะเอแล้วปะ
ไม่มาเอแล้ว
ขอเฮเว่นขอข้างบนหน่อยข้างบนมันหนาว
Spike down A. One enemy remaining.
โอ้ยชิบหาย